จากบ้านเกิดสู่บ้านสวนในญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้แม่แหม่มจะมาชวนเก็บผักกันนะคะ วันนี้แม่แหม่มจะมาเก็บหัวหอมม่วงค่ะ ที่แม่แหม่มปลูกหัวหอมม่วงเนี่ยเพราะว่าสามารถใส่ยำก็ได้ ใส่ผัดก็ได้นะคะ ใส่ซุปก็ได้ค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมเข้มข้นมากกว่าสีขาวค่ะ แม่แหม่มก็เลยชอบปลูกค่ะ อันนี้แม่แหม่มมาปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ปลูกไว้แล้วก็เนี่ยค่ะมาเก็บผลผลิตนะคะ สักประมาณเดือน 5 เดือน 6 นะคะ ก็จะได้ผลผลิตแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปเก็บกระเทียมค่ะ กระเทียมก็เหมือนกันนะคะ ปลูกช่วงเวลาเดียวกัน แล้วก็เก็บเนี่ยค่ะ เวลาเดียวกันค่ะ ก็วิธีปลูกก็เหมือนกันด้วยนะคะ
ว้าว
<laughs> แต่ว่าวิธีการดูแลอาจจะมีแตกต่างกันบ้างนิดหน่อย เพราะว่ากระเทียมถ้าอยากจะให้หัวใหญ่อะค่ะ จริงๆแล้วต้องพรวนดินนะคะ รอบๆต้นกระเทียมค่ะ ให้รากเขาขาดนะ
ว้าว
ต้องให้รากเขาขาดค่ะ แล้วเขาก็จะงอกรากใหม่ทีนี้เขาก็จะหาอาหารเพิ่มได้มากกว่าเดิม
โอ้ หัวใหญ่ดีจัง
หัวกระเทียมก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แม่แหม่มมาชอบมากเลยนะ กระเทียมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ที่ญี่ปุ่นหัวกระเทียมเนี่ยนะ เขาขายกันเป็นหัวค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ขายกันเป็นโลเหมือนบ้านเรานะ แล้วหัวหนึ่งอะค่ะ ถ้าเป็นกระเทียมญี่ปุ่นเนี่ย ราคาประมาณ 60 บาทเลยนะ แล้วเราอะเป็นคนไทยใช้กระเทียมเยอะ เพราะฉะนั้นปลูกกระเทียมเองตอนเก็บเนี่ยแม่แหม่มมีความสุขที่สุดเลย แล้วนี่ก็กระหล่ำดอกค่ะ ดอกเดียวกินกันได้ทั้งหมู่บ้านเลย แม่แหม่มก็นี่ค่ะ ผัดผักแกงส้ม โห แกงได้ทุกวัน ช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ แม่แหม่มอะไม่ได้ซื้อผักเลยนะคะ สักประมาณ 6 เดือนค่ะ แม่แหม่มก็จะเนี่ยค่ะ ปลูกผักแล้วก็แปรรูปแล้วก็แช่เย็นไว้บ้างนะคะ บางส่วนที่เรากินไม่ทัน อย่างอันเนี้ยค่ะ ผักป่วยเล้งใช่ไหมคะ ผักป่วยเล้งเนี่ย เอาไปต้มแล้วแช่แข็งไว้ค่ะ เอาไว้กินกับเครื่องเคียงของญี่ปุ่นนะคะ แค่ใส่ปลาแห้งคาซึโอะกับซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็มีถั่วด้วยนะ ถั่วลันเตาแม่แหม่มน่าจะปลูกสักประมาณ 6 ต้นค่ะเพื่อนๆ เก็บกินได้ตลอดเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ เอาไปผัดใส่กับดอกกระหล่ำใช่ไหมคะ จะใส่หมูใส่ไก่หรือใส่กุ้งก็ได้ แม่แหม่มก็จะทำใส่ข้าวกล่องให้พ่อแว่นนะคะ พ่อแว่นเขาชอบกินผัดผักมากเลย นี่ค่ะ เรามาดูผัก เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคะน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะตัดผักคะน้าอีกสักนิดนึงนะคะ แม่แหม่มจะไม่ถอนนะคะ ถ้าเราตัดเนี่ย เดี๋ยวคะน้าค่ะ เขาก็จะแตกแขนงมาใหม่เป็นแขนงผักคะน้าค่ะ ให้เรากินต่อ แล้วก็มีตัวแสบนะคะ มาแอบมองดูแม่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าบ้านกันนะคะ ก็มีกุหลาบนะคะ ลายล้อมนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ชื่นใจ มีความสุข อยู่คนเดียวนะคะ ก็ไม่เหงาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผักที่เราเก็บกันนะคะ
เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวกระเทียมเนี่ยกระเทียมเดี๋ยวแม่แหม่มก็เอาวางตากแดดไว้ก่อนค่ะตากแดดให้ดินเนี่ยที่แฉะๆเนี่ยให้แห้งก่อน นะพอดินแห้งแล้วอะค่ะเดี๋ยวเราก็มัดแบบนี้ เอาไปแขวนนะคะในที่ ไม่มีแดดนะเอาไปแขวนในที่ร่มแต่ว่าต้องมีลมนะคะมีลมพัดผ่านนะคะก็จะเก็บได้นาน หอมแดงก็เหมือนกันนะคะหอมใหญ่เนี่ยค่ะ ก็เอาไปเก็บในที่ร่มแล้วก็แขวนไว้นะคะในที่ที่มีลมพัดผ่านค่ะก็จะเก็บนะคะได้นานหลายเดือนเลย นี่ค่ะแม่แหม่มก็มีเสบียงแล้วนะคะแล้วก็ พวก คะน้าอะไรพวกนี้เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะหั่นนะคะสำหรับพร้อมทำอาหารแล้วก็ โฮเรงโซอย่างเงี้ยค่ะโฮเรงโซใช่ไหมแม่แหม่มก็จะเอาไปลวกน้ำค่ะเอาไปต้มนี่แหละ พอสุกแล้วก็บีบเป็นก้อนๆแล้วก็แช่ฟิตได้ค่ะ ให้พ่อแว่นนะเอาไว้กินกับปลาแห้งค่ะอร่อยมากนี่ค่ะผักเยอะแยะไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ดีใจจังมีเสบียงเพียบเลย
เพื่อนค่ะโฮเรงโซนะคะเราก็นี่มาล้างน้ำค่ะละลายน้ำเลยแล้วก็ตั้ง น้ำร้อนให้เดือด ใส่ไป เขาจะสุกไวนะ อร่อยดีนะคะแล้วก็กินเป็นเครื่องเคียงอ่ะใส่แค่ซีอิ๊วญี่ปุ่นแล้วก็ปลาแห้งคาซึโอะเองค่ะโรยๆ กินกับเต้าหู้ก็อร่อย เนี่ยพอมันสุกนะสีมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ อุ้ยแม่หม้อวิ่ง นี่ค่ะพอสุกแล้วเขาก็จะยุบตัวใช่ไหมแล้วเราก็แช่น้ำเย็นก่อนแช่น้ำเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ต้มต่อไปแบบนี้ค่ะจนกว่าจะหมดนะ นี่ค่ะเพื่อนๆต้มเสร็จแล้วบีบน้ำออกแบบนี้แล้วใช่ไหมคะก็หั่นสักหน่อยนึงเวลากินมันจะได้กินง่ายๆเสร็จปุ๊บแม่ก็จะห่อแรปค่ะ ได้แล้วค่ะแบบนี้ โอ้โหวันนี้ได้1มื้อ 2 3 4 5 6ได้7มื้อเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะได้7มื้อเลย เป็นเครื่องเคียง เราจะกินกับสลัดแล้วก็ใส่งาก็ได้ น้ำสลัดงาน้ำข้นก็ได้ น้ำใสก็ได้โอ้ยได้หมดเลย กินกับไข่ต้มก็ได้ อร่อย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวแม่แหม่มมาเอาไปแช่แข็งเลยค่ะ แช่แข็ง เวลาเราจะกินน่ะ เราก็แค่เอามาทำละลายเฉยๆอะ เอามาวางให้เขาละลายอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็กินได้เลย ไม่ต้องทำอะไร สะดวกสบาย โอเคค่ะ นี่แม่แหม่มก็เอาไปแช่ ในตู้เย็นมีแต่เสบียงค่ะเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่แหม่มก็มาหั่นผักอะไรต่อนี่ค่ะหอมหัวใหญ่ของเราสีม่วงค่ะแม่แหม่มก็ใส่หม้อเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้จะทำแกงกะหรี่ให้เด็กๆกินค่ะ นี่ก็คือนี่ค่ะ ผัดคะน้าไก่ของแม่แหม่มค่ะดูสิคะอยู่ญี่ปุ่นก็ได้กินคะน้าไก่นะคะคะน้าสดๆเลยแล้วเดี๋ยวแม่แหม่มก็ทอดไข่ดาวที่แบบว่ากรอบๆหน่อยค่ะ เพื่อนๆได้แล้วค่ะคะน้าไก่ไข่ดาวของแม่แหม่มแม่แหม่มมาเป็นคนกินไข่ดาวสุกนะคะ ก็เป็นแบบนี้กินแบบว่า ที่มันแบบว่ายังไม่ค่อยสุกอะไรเงี้ยแม่แหม่มไม่กินไม่เป็นค่ะ <laughs> กินแบบนี้แล้วก็นั่งดูกุหลาบไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอแกงกะหรี่สุกแล้วก็เดี๋ยวให้พ่อลูกเขากินกันค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ แกงกะหรี่นะคะ อุ้ยหม้อวิ่ง เพื่อนๆค่ะ แกงกะหรี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้หม้อเล็กนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นหม้อใหญ่ค่ะ เพราะใส่น้ำนะคะ หม้อเหล็กก็ตุ๋นแบบว่าเปื่อยดีค่ะ สักประมาณแค่40นาทีค่ะ นี่หม้อเหล็กนะ ก็เปื่อยแบบนี้เลย แล้วแม่แหม่มก็เอาย้ายมาใส่หม้อใหญ่ เพราะว่าทำเยอะค่ะ เอาพอเดี๋ยวมากินข้าวกันเร็ว แม่เตรียมเสร็จแล้วพ่อ หนูคดข้าวของหนูเลยลูก หนูก็มีงานไปคดข้าวเลยลูก ลมแรงแรง อร่อยไหม
น้องกินอะไรลูก กินแกงกะหรี่เหรอ
กินแบบนั้นเหรอลูก กินแปลกอะ เอาศอกตั้งบนนั้นเลยเหรอ
あれは箸で食べても美味しい。
ผักขมอร่อยใช่ไหม
ぜひどれ。足はちょっと食べにくい。
ผักขมอันนี้นะ แม่ต้มแล้วแช่แข็งไว้นะ ยังมีกินอีกได้
うん。ノーマカレー。
หน่อไม้แม่ว่าจะมาแกงกะทิไก่อีกอะนะ เอาหน่อไม้ออกจากตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ
うん。
แกงกะทิไก่ โอ้ยมีหน่อไม้กินเยอะแยะเลย กระเทียมก็มี พ่อ นี่ กระเทียมจากฮาตาเกะนะ
うん。
เลโต
เยอะ
ปีนี้ไม่ต้องซื้อกระเทียมแล้ว
うん。
โอเคค่ะเพื่อนๆ แม่แหม่มมาเพาะ ต้นตำลึงไว้ค่ะ เพาะต้นตำลึงไว้ เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะไปหาที่ปลูกตำลึงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูกุหลาบสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะหากิ่ง สวยๆไปปักชำเพิ่มนะคะ แม่แหม่มปักชำเยอะมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวดูปักชำกุหลาบต่อนั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ